อ๋อ บ่าย 3:30แล้วเนาะโอ้ยแท้นะครับ เหลือครึ่งชั่วโมง อ่ะทีนี้นิดนึงก่อนไอตอนที่ผมทำมาไว้เนี่ยผมไม่แน่ใจไฟล์ที่ส่งมามันจะมีเฟรมที่ผมทำเพิ่มไหม เดี๋ยวเฟรมนี้มีไหม มีไหมครับ ที่ส่งในนั้นในเล่มมีเฟรมนี้ไหมครับ ถ้าคือถัดมันจะถัดถ้ามีมันจะอยู่ถัดจากเฟรม ถัดจากเฟรมเนี้ยมีไหมครับ ไม่มีเนาะเพราะฉะนั้นผมทำเพิ่มคือไอ้ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่มันจะอยู่ในถอดออกมาจากบทเฉพาะกาลท้ายเกณฑ์ใหม่พอท้ายเกณฑ์ใหม่ในส่วนของบทเฉพาะกาลเนี่ยมันจะกำหนดเรื่องของการยื่นขอรับการประเมินตามเกณฑ์เดิมในช่วงระยะเวลาเปลี่ยนผ่านเอาไว้มันจะแยกออกเป็น3กรณีตามบทเฉพาะกาล3กรณีใหญ่ๆตามเกณฑ์ผมอ่านคร่าวๆก่อนแล้วเดี๋ยวให้ดูอีกเฟรมหนึ่ง เผื่อมันจะเข้าใจง่ายขึ้น กรณีที่1นี่มันที่เขาแยกไว้เนี่ยนะครับกรณีที่1มันจะเป็นกรณีของคนที่คุณสมบัติครบอยู่ก่อนเกณฑ์ใหม่ประกาศหรือเกณฑ์ใหม่บังคับใช้ของท่านก็คือเป็นกรณีของคนที่คุณสมบัติครบที่จะทำชำนาญการชำนาญการพิเศษหรือว่าเชี่ยวชาญอยู่ก่อน 27 มิถุนายน 61 กรณีที่1นะครับเป็นกรณีของคนที่คุณสมบัติครบตามเกณฑ์เดิมอยู่ก่อน 27 มิถุนายน 61 กรณีที่2นี่เป็นกรณีของคนที่คุณสมบัติ ครบ หลัง 27 มิถุนายน 61 ของท่านนะครับคุณสมบัติครบที่จะทำชำนาญการชำนาญการพิเศษเชี่ยวชาญเชี่ยวชาญพิเศษหลัง 27 มิถุนายน 61 ส่วนกรณีที่3นี่กรณีของคนที่เป็นครูดำรงตำแหน่งครูหลัง 27 มิถุนายน 61 หลังจากที่เกณฑ์ใหม่บังคับใช้ แยกออกเป็น3กรณีแล้วก็ไปดูข้อพิจารณาปลีกย่อย เดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้เผื่อมันจะเข้าใจง่ายขึ้นมันคล้ายๆกันแต่ผมเพิ่มแยกซอยออกมาให้เป็น4กรณี เพื่อให้เข้าใจง่ายๆ น่าจะเข้าใจง่ายขึ้นตรงนี้ก็คือกรณี บทเฉพาะกาลเนี่ยอย่างที่บอกก็คือบทเฉพาะกาลมันจะให้สิทธิ์คนที่ดำรงตำแหน่งครูหรือว่ามีวิทยาฐานะตามเกณฑ์เดิมอยู่ก่อน เกณฑ์ใหม่บังคับใช้เลือกได้ว่าจะขอรับ ประเมินเกณฑ์เดิมหรือเกณฑ์ใหม่ ถ้าเลือกว่าจะทำเกณฑ์เดิมเลือกว่าจะทำเกณฑ์เดิมเนี่ยให้ยื่นคำขอได้แค่1ครั้งเท่านั้น ได้เพียง1ครั้ง1ระดับ ยื่นขอตามเกณฑ์เดิมได้1ครั้งถ้าเป็นครูอยู่ก่อนมีวิทยาฐานะอยู่ก่อนยื่นขอประเมินตามเกณฑ์เดิมได้1ครั้ง1ระดับภายในระยะเวลาที่กำหนด นี้ก็กำหนดเวลาไว้ก่อนกำหนดระยะเวลาไว้ก่อนขีดเส้นแดงไว้ก่อนเกณฑ์ใหม่อันนี้ผมใช้ไว้10 พฤษภาคม 61แต่ของท่าน27 มิถุนายน 61เนาะขีดเส้นแดง27 มิถุนายน 61ไว้ก่อน27 มิถุนายน 61วันที่เกณฑ์ใหม่บังคับใช้แล้วก็มาดูเป็นกรณีที่1ก็คือกรณีของคนที่คุณสมบัติครบ ตามหลักเกณฑ์เดิมก่อนเกณฑ์ใหม่บังคับใช้คือก่อน 27 มิถุนายน 61 ใครที่คุณสมบัติครบอยู่ก่อน 27 มิถุนายน 61 ที่จะทำเกณฑ์เดิมและคุณสมบัติครบก่อน 27 มิถุนายน 61 แล้วยื่นขอประเมินไว้แล้ว คนที่คุณสมบัติครบแล้วยื่นขอประเมินไว้แล้ว ก่อน 27 มิถุนายน 61 ก่อนเส้นแดงตัวนี้ก่อน 27 มิถุนายน 61 ยื่นไปแล้วด้วย ส่งผลงานให้กรมแล้วก็มีเนาะก็เป็นเคสที่ยื่นไปแล้วเขาบอกให้ดำเนินการต่อให้แล้วเสร็จถ้ายื่นขอประเมินเอาไว้แล้วก่อนที่เกณฑ์ใหม่จะประกาศใช้ให้ดำเนินการต่อไปให้แล้วเสร็จ ตอน 27 มิถุนายน 61 มันจะมีอยู่ 3 รอบ รอบที่เข้าข่ายเป็นเคสที่ 3 กลุ่มที่เข้าข่ายเป็นเคสที่คุณสมบัติครบอยู่ก่อนยื่นขอประเมินเอาไว้ก่อนเกณฑ์ใหม่บังคับใช้ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ขอชำนาญการพิเศษกับเชี่ยวชาญรอบเมษา 60 ใครขอชำนาญการพิเศษรอบเมษา 60 ขอเชี่ยวชาญรอบเมษา 60 เนี่ย ส่งผลงานกันยา 60 ตอนกันยา 60 ประกาศผลตอนกันยา 61 ประกาศหลัง 27 มิถุนายน 61 ด้วยคือให้ดำเนินการต่อให้เสร็จมาประกาศเอาหลังเกณฑ์ใหม่ประกาศเมษา 60 ก็ประกาศหลังจากที่เกณฑ์ใหม่ประกาศใช้บังคับใช้นะครับนั่นรอบเมษา 60 หนึ่งรอบละ อีกหนึ่งกลุ่มกลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มที่ยื่นขอชำนาญการ พิเศษกับเชี่ยวชาญรอบตุลา 60 รอบตุลา 60 ก่อนเกณฑ์ยื่นคำขอก่อนเกณฑ์ใหม่บังคับใช้เนาะ ส่งผลงานตุลา 60 ส่งผลงาน มีนา 61 ส่งผลงานก็ส่งก่อนเกณฑ์ใหม่บังคับใช้ ประกาศผล มีนา 62 ประกาศผล ดำเนินการเสร็จแล้วหลังจากเกณฑ์ใหม่ประกาศมีนา 62 ประกาศหลังจากที่เกณฑ์ใหม่บังคับใช้นั่นอีกหนึ่งรอบอีกรอบหนึ่งที่ถือว่าเป็นรอบที่คุณสมบัติครบอยู่ก่อนยื่นก่อน ก็คือรอบเมษา 61 รอบเมษา 61 นี้จะรวมรอบชำนาญการด้วย คนที่ขอชำนาญการด้วยขอชำนาญการเมษา 61 เนี่ย มิถุนา 61 เกณฑ์ใหม่ประกาศในระหว่างนั้นเนี่ยบางคนบางที่อาจจะยังไม่ได้ประเมินเลยด้านหนึ่งด้านสองยังประเมินไม่เสร็จด้วยเนาะ ก็เขาก็ให้ดำเนินการต่อไม่เป็นไรก็ส่วน คนที่ ขอชำนาญการพิเศษกับเชี่ยวชาญเนี่ยตอนนั้นก็อยู่ระหว่างประเมินด้านหนึ่งด้านสอง เหมือนกัน ยื่นคำขอเมษา 61 ส่งผลงานให้กรม ถ้าเป็นชำนาญการพิเศษก็ส่งผลงานกันยา 61 ประกาศผล ตุลา 62 ตอนตุลา62อันนี้ก็ถือว่าเป็นรอบที่ยื่นก่อน ยื่นคำขอเอาไว้ก่อน เขาให้ประเมินต่อให้แล้วเสร็จ ประเมินเสร็จแล้วเรียบร้อยก็ดูว่าผลมันเป็นยังไงพอประเมินไปเสร็จเรียบร้อยมันก็จะมีผลผ่านกับไม่ผ่าน3รอบนี้เราดูว่าผลเป็นยังไงบ้างผ่านหรือไม่ผ่าน ถ้าผ่านกรณีที่ผลแล้วผ่านถ้าผ่านคนที่ขอไปแล้วผ่านก็ยังใช้เกณฑ์เดิมในการขอเลื่อนวิทยาฐานะได้อีก1ครั้งภายใน1ปีนับจากวันที่คุณสมบัติครบ เมษา60ตุลา60เมษา61ยื่นขอไปแล้วแล้วผ่าน ก็ขอเลื่อนวิทยาฐานะให้สูงขึ้นตามเกณฑ์เดิมได้อีก1ครั้งภายใน1ปีนับจากวันที่คุณสมบัติครบ เอาเคสตัวอย่างจริง ในนี้มีท่านไหนที่ยื่นขอ ชำนาญการ พิเศษเอาชำนาญการพิเศษแล้วกัน เชี่ยวชาญได้แล้วก็ ไม่หวังอะไรอีกแล้วก็ไม่ต้องยกตัวอย่างเดี๋ยวเอาชำนาญการพิเศษที่ยังหวังเชี่ยวชาญอยู่เนาะ ท่านไหนที่ได้ชำนาญการพิเศษจากรอบเมษา60รบกวนยกมือ ผ่านเลยจากรอบเมษา60ไม่มีเลยตกหมดอ๋อมีหนึ่ง แล้วรอบเมษา60ใช่ไหมยื่นรอบเมษา60เนาะแล้วผ่านเลยมีผลก็ได้เป็นชำนาญการพิเศษกันยา60ได้แต่งตั้งเป็นชำนาญการพิเศษกันยา60ก็ขอเชี่ยวชาญเกณฑ์เดิมได้อีกหนึ่งครั้งภายใน1ปีนับจากวันที่คุณสมบัติครบ คุณสมบัติครบเมื่อไหร่ เชี่ยวชาญเกณฑ์เดิมก็ เป็นชำนาญการพิเศษ3ปี ได้กันยา60คุณสมบัติครบก็กันยา63กันยา63ยื่นได้ภายใน1ปี ก็ถึงกันยา64ถึงกันยา64คุณสมบัติครบกันยา63ก็ยื่นรอบตุลา63หรือเมษา64เลือกเอาจะยื่นรอบไหนตุลา63ทันไหมถ้าไม่ทันก็ยื่นเมษา64แบบนี้เป็นต้นภายใน1ปีนับจากวันที่คุณสมบัติครบ ตุลา60มีไหมครับใครผ่านจากตุลา60ตุลา60ก็มีผลได้เป็นชำนาญการพิเศษ มีนา61ใช่ไหมครับมีนา61ก็ยื่นขอเชี่ยวชาญเกณฑ์เดิมได้อีกหนึ่งครั้งได้มีนา61คุณสมบัติครบก็มีนา64มีนา64ยื่นได้ภายใน1ปีก็ถึงมีนา65ครบมีนา64ก็ยื่นรอบเมษา64หรือตุลา64ได้2รอบ เหมือนกัน รอบพิเศษ จะมีอีกรอบหนึ่งที่ถือว่าเป็นรอบพิเศษก็คือรอบ เมษา61ท่านไหนได้จากรอบเมษา61บ้างครับชำนาญการพิเศษเมษา61อันนี้รอบพิเศษยื่นได้3รอบ เลือกยื่นได้3รอบ มีไหมครับ เมษา61เนี่ย รอบเมษา61ส่งผลงานกันยา61แต่เราประกาศผลตุลาเนาะ ตุลา62พอประกาศตุลา62เนี่ยยื่นได้ภายใน1ปี มันก็ยื่นตุลา62ก็ยื่นต่อ ยื่น ยื่นได้ภายใน1ปี ประกาศตุลา62คุณสมบัติครบก็ครบตุลา65ถ้าขอเชี่ยวชาญเนาะคุณสมบัติก็ครบตุลา65ตุลา65ยื่นเลยได้ไหม ตุลา65ก็ยื่นได้แต่ยื่นถ้าอย่างสมมติคุณสมบัติครบวันที่28ก็ยื่นหลังวันที่28ถ้ายื่นตุลาเนาะก็ยื่นวันที่29 30 31เนี่ยยื่นได้ตุลา65เลยก็ได้ ถ้าตุลา65ไม่ยื่นยื่นรอบเมษา65เอ้ยเมษา66ก็ได้ยังไม่เกิน1ปีตุลา66ได้ไหมตุลา66ก็ได้แต่ต้องยื่นก่อน28ก็ได้เหมือนกันดูวันยื่นคำขอต้องยื่นภายใน1ปีนับจากวันที่คุณสมบัติครบ อันนี้งงไหม ไม่งงเนาะมันผ่านแล้วพวกที่ไม่ผ่านนะถ้าไม่ผ่านชำนาญการพิเศษมีเยียวยาเนาะ เยียวยาแล้วผ่าน ยังยื่นเกณฑ์เดิมได้อีกไหมมีคำถามอยู่ก็ยังได้อยู่ เมื่อก่อนเนี่ยเคยตอบถ้าใครตอบถามไปในเฟซในเพจผอ.ส่วนคนเก่าเคยให้ตอบว่าไม่ได้ ใครที่ได้เยียวยาแล้วส่งงานเยียวยาหรือปรับปรุงได้ปรับปรุงแล้วส่งงานปรับปรุง หลังจากที่เกณฑ์ใหม่บังคับใช้ถือว่าใช้สิทธิ์เกณฑ์เดิมไปแล้วตอนที่ส่งงานเยียวยาตอนที่ส่งงานปรับปรุง เคยให้ตอบในเพจไปด้วยถ้าถามด้วยวาจาก็ให้ตอบด้วยวาจาไปด้วยว่าไม่ได้ แต่ตอนนี้มีของสมุทรปราการหารือเข้ามา เคสที่ไม่ผ่านเยียวยาถามว่ายังมีสิทธิ์ประเมินตามเกณฑ์เดิมอยู่ไหม เราตั้งเรื่องตอบไปแล้วผมตั้งเรื่องตอบไปแล้วแล้วตอนนี้ผู้บริหารก็เซ็นให้แล้วตอบไปแล้วว่าได้ถือว่ายังไม่ได้ใช้สิทธิ์ ดูจากการยื่นขอรอบปกติ ครับก็เพราะฉะนั้นเยียวยาผ่านเยียวยาก็ยังทำเชี่ยวชาญจากการเยียวยาของรอบเมษา60ตุลา60เมษา61ก็ยังทำเชี่ยวชาญเกณฑ์เดิมได้อีกหนึ่งครั้งถือว่ายังไม่ได้ใช้สิทธิ์ ผ่านจากกรณีปรับปรุงของรอบเมษา60ตุลา60เมษา61ก็ยังทำเชี่ยวชาญเกณฑ์เดิมได้อีกหนึ่งครั้งถือว่ายังไม่ได้ใช้สิทธิ์นะครับ ยื่นขอประเมินตามเกณฑ์ปกติแต่ถ้าเป็นเชี่ยวชาญไม่มี เยียวยาล่ะ ไม่ผ่าน ก็ให้ใช้เกณฑ์เดิม ได้อีกหนึ่งครั้งยื่นขอประเมินวิทยาฐานะเดิมได้อีกหนึ่งครั้งภายใน1ปีนับจากที่ได้รับแจ้งมติคือนับจากประกาศผล ขอเชี่ยวชาญไปแล้วไม่ผ่านรอบเมษา60ตุลา60เมษา61ก็ ขอเชี่ยวชาญเกณฑ์เดิมได้อีกหนึ่งครั้งภายใน1ปีนับจากวันที่ประกาศผล แต่ต้องภายใน1ปีนับจากวันที่ประกาศผลด้วยนะครับ เมื่อครู่มีถามถ้าเป็นรอบตุลา61อะ ตุลา61ไม่ได้แล้วนะครับใครที่ประกาศรอบตุลา61ตุลา61ทำไมไม่ได้แล้ว เพราะตุลา61เป็นการยื่นขอรับการประเมินหลังจากที่เกณฑ์ใหม่บังคับใช้ เป็นการใช้สิทธิ์ไปแล้ว1ครั้งไม่มีสิทธิ์ใช้ซ้ำใช้ได้แค่ครั้งเดียวตั้งแต่รอบตุลา61เป็นต้นไปใครที่ยื่นขอประเมิน ในรอบ ตุลา61เป็นต้นไปไม่ว่าจะขอชำนาญการชำนาญการพิเศษเชี่ยวชาญเชี่ยวชาญพิเศษอะไรก็แล้วแต่ ใช้สิทธิ์ไปแล้วผ่านหรือไม่ผ่านก็ไม่มีสิทธิ์กลับไปใช้หลักเกณฑ์เดิมอีกแล้ว ท่านใช้สิทธิ์แล้ว1ครั้งนะครับใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องผ่านเท่านั้น ถ้าไม่ผ่านก็ เกณฑ์ใหม่ อ่ะ อันนั้นเคสที่คุณสมบัติครบอยู่ก่อนนี่เคสแล้วยื่นไว้ก่อนต่อไปนี้อันนี้เคสที่คุณสมบัติครบก่อนเกณฑ์ใหม่ก่อน27มิถุนา61ครบก่อนแต่ไม่ได้ยื่นเอาไว้ ครบก่อนแต่ไม่ได้ยื่นไว้ เขาก็ให้ยื่นได้แต่ว่าให้ยื่นได้ภายใน1ปีหรือว่าให้ใช้เกณฑ์เดิมได้1ครั้ง1ระดับภายใน1ปีนับจากวันที่เกณฑ์ใหม่ใช้บังคับหรือเกณฑ์ใหม่บังคับใช้ ของที่นี่ใครที่ คุณสมบัติครบอยู่ก่อน27มิถุนา61แล้วไม่ได้ยื่นไว้ก็ต้องยื่นภายในมิถุนา62ยื่นภายใน1ปี เราถึงซักซ้อมมาแล้วเคยมีหนังสือซักซ้อมมาแล้วว่าใครที่คุณสมบัติครบอยู่ก่อนแล้วไม่ได้ยื่นไว้ยื่นเกณฑ์เดิมรอบสุดท้ายได้แค่เมษา62เท่านั้น ถ้าคุณสมบัติครบอยู่ตั้งแต่ก่อน27มิถุนา61จะยื่นเกณฑ์เดิมยื่นรอบสุดท้ายคือเมษา62เท่านั้น ซึ่งตอนนี้เลยมาแล้วถ้าไม่ได้ยื่นก็เป็นเกณฑ์ใหม่แล้วนะครับ รอบสุดท้ายมันคือรอบเมษา62นั่นคือสำหรับคนที่คุณสมบัติครบอยู่ก่อน27มิถุนา61นะครับ อ่ะทีนี้ถ้าคุณสมบัติครบหลังล่ะยังไม่ได้ยื่นยังไม่ได้ใช้สิทธิ์เลยยังไม่ได้ทำเลย เป็นครูอยู่ก่อนแต่ยังไม่ได้ยื่นเลยหรือได้วิทยาฐานะอยู่ก่อนยังไม่ได้ยื่นเลยก็จะมี เพราะคุณสมบัติมันครบหลังจากที่เกณฑ์ใหม่บังคับใช้อย่างสมมุติคนที่ยังเป็นคศ1อยู่เนี่ยนะครับเป็นคศ1อยู่เป็นมากี่ปีแล้ว สมมติเป็นคศ1มา3ปีก่อนเกณฑ์ใหม่บังคับใช้เนาะแล้ววุฒิปริญญาตรี วุฒิปตรีต้องเป็นครู6ปี เป็นครู6ปีคุณสมบัติจะครบสมมตินะครับคุณสมบัติจะครบ ปีหน้าปี64แล้วกันที่ไม่ได้ยื่นเอาไว้ตอนนั้นเนี่ยเพราะว่าคุณสมบัติยังไม่ครบคุณสมบัติจะครบเอาปี64ก็ยื่นได้ภายใน1ปีนับจากวันที่คุณสมบัติครบ ก็ยื่นได้ภายในปี65คุณสมบัติครบปี64ก็ยื่นภายในปี65ดูรอบเอาว่ารอบไหนได้บ้างครับ บางคนอาจคุณสมบัติอาจจะครบปี65ก็ยื่นได้ภายในปี66ใครคุณสมบัติครบปี65ก็ยื่นได้ปี66เป็นต้นนะครับอย่างสมมติถ้าเกิดว่าสมมติว่าคนที่เพิ่งได้เป็นชำนาญการพิเศษ ช่วง มีนาได้เป็นชำนาญการพิเศษมีนา61เนาะ ได้เป็นชำนาญการพิเศษมีนา61คุณสมบัติครบ มีนา64ก็ยื่นได้ภายในมีนา65หรือคุณสมบัติครบมีนา62ก็ยื่นได้3ปีก็มีนา65ก็ยื่นภายในมีนา66แบบนี้นะครับแล้วแต่คุณสมบัติท่านครบเมื่อไหร่ ถ้าคุณสมบัติครบก็ยื่นได้ภายใน1ปีนับจากวันที่คุณสมบัติครบอันนี้งงไหม ไม่ไปต่อเคสสุดท้าย นี่คือคนที่เป็นครูหลังเกณฑ์ใหม่บังคับใช้ ท่านนี้ที่ยังเป็นครูผู้ช่วยอยู่ในนี้ไม่มี ถ้ามีช่วงหลังๆใครที่บรรจุเป็นครูผู้ช่วย ผ่านการเตรียมความพร้อมแล้วได้รวมตำแหน่งครูหลังจากที่เกณฑ์ใหม่ประกาศแล้ว ก็เกณฑ์ใหม่เท่านั้นไม่มีสิทธิ์เลือกเกณฑ์เดิม ซึ่งในนี้ไม่มีอีกแล้วเนาะครูผู้ช่วย อ่ะทีนี้นี่คือเรื่องของการใช้เกณฑ์เดิมใช้สิทธิ์ที่จะขอใช้สิทธิ์เกณฑ์เดิม ใช้ได้ถึงเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นถามว่าเกณฑ์เดิมจะใช้คู่จะใช้ไปอีกกี่ปีจนถึงปีไหน ถึงประมาณปี 68 ถึงจะว่าหมดสิทธิ์หมดคนในมุมผมประมาณใช่ไหม68 68 ถึงปี 68อ่ะ ถึงจะไม่มีคนที่มีสิทธิ์ที่จะยื่นขอประเมินตามเกณฑ์เดิม เพราะอะไร เพราะสมมติคนที่ เป็นครูอยู่ก่อนเนาะเป็นครูอยู่ก่อนเกณฑ์ใหม่ประกาศได้ไม่กี่วัน แล้วเกณฑ์ใหม่ประกาศดำรงตำแหน่งครูอยู่ก่อน ยังไม่ได้ชำนาญการ ถ้าจะขอชำนาญการแล้วใช้เกณฑ์เดิมด้วยไม่ชอบแอนตี้เกณฑ์ใหม่ไม่อยากใช้เกณฑ์ใหม่ ไม่อยากใช้เกณฑ์ใหม่เพราะประเมินยุ่งยาก เกณฑ์เก่าประเมินง่ายกว่า ตั้งกรรมการชุดเดียวประเมินหมดเลย3ด้าน เอาเกณฑ์เก่าดีกว่า ช้าช้าก็ช่างมัน ฉันไม่ช็อต ฉันไม่ช็อตช้าช่างมันฉันไม่ช็อต ฉันก็เอาชัวร์ๆขี้เกียจไปรำคาญประเมิน3ด้านติดตามตัวชี้วัดทุกปีทุกปีทุกปีไม่เอา ฉันเอา6ปีตามเกณฑ์เดิมไปเลย ก็ครบเมื่อไหร่อ่ะเพิ่งได้ต้นอย่างสมมติได้ต้นปี61เนาะได้เป็นครูต้นปี61คุณสมบัติเขาก็ครบปี67เป็นครู6ปีก็ครบปี67ยื่นได้ภายใน1ปีก็ถึงปี68ถึงบอกเกณฑ์เก่าใช้ไปต่อเนื่อง ควบคู่กันไปคู่ขนานไปกับเกณฑ์ใหม่ถึงปี68